หนังเรื่องนี้เล่าจากเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ของสองพี่น้องเคล มาเฟียผู้เคยครองลอนดอนมาแล้ว จะเป็นอย่างไรเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ หนังเริ่มเล่าที่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีมาเฟียพี่น้องฝาแฝดตระกูลเคล ที่ใครๆในลอนดอนต่างก็รู้จัก ทั้งสองผูกพันกันมาก คนน้องมีชื่อว่ารอนเคล หน้าตาจะโหดกว่าพี่และใส่แว่น นิสัยของน้องจะบ้าเลือดไม่มีเหตุผลแต่ก็ชอบเฮฮา ส่วนคนพี่ชื่อว่าเรจินัลเคลหรือเรจจี้ นิสัยเรจจี้ต่างจากรอนมาก และเป็นนักมวยที่เก่งกาจมาก่อน เช้าวันหนึ่ง เรจจี้ถือกาแฟมาให้สองคนนี้ ซึ่งสองคนนี้เป็นตำรวจ คอยตามสืบคดีของเรจจี้ เขาเอากาแฟไปให้และหยอกล้อตำรวจ แต่ตำรวจให้เขาไสหัวไป เรจจี้ก็เลยเทกาแฟทิ้งและถามอัลบี้ว่าแฟรงค์คนขับรถเขาไปไหน อัลบี้บอกว่าหมอนั่นยังไม่ตื่น เรจจี้จึงเดินไปและให้อัลบี้ขี่ตามมา และเขายังไม่ลืมที่จะโบกมือเรียกตำรวจให้ตามเขามาด้วย เมื่อเดินไปถึงบ้านแฟรงค์ได้มีน้องสาวของแฟรงค์ชื่อฟรานซิสเดินมาเปิดประตูให้ เรจจี้ถามชื่อเธอ จากนั้นชวนเธอคุย แฟรงค์พี่ชายรีบตื่นแล้วก็ลุกลี้ลุกลนบอกว่าเดี๋ยวจะรีบลงไป เรจจี้จึงเอ่ยชวนฟรานซิสว่าถ้ายอมไปเที่ยวกับเขาคืนวันเสาร์เขาจะยอมให้อภัยแฟรงค์ ฟรานซิสจึงตกลง ในระหว่างเดินทาง เรจจี้ถามแฟรงค์ว่าน้องสาวนายทำงานอะไร เขาก็บอกว่าเธอกำลังเรียนพาณิชย์ และนิสัยก็ค่อนข้างเกเร แต่เรจจี้ดันชอบและบอกว่าเธอดูมีสง่าราศีดี เมื่อขี่มาถึงซอยเล็กๆ เขาลงไปขอเวลาตำรวจห้านาที แต่ก็ได้แอบหนีไปเพื่อไปหารอนเคน้องชายของเขา รอนถูกจำคุกสามปีข้อหาทำร้ายร่างกาย พอใกล้พ้นโทษ เขาถูกตัดสินว่าสติไม่ดี และถูกส่งตัวเข้าโรงพยาบาลบ้า เรจจี้จึงส่งลูกน้องไปขู่หมอคนนี้ ว่าให้หมอรับรองให้น้องเขาว่ามีสติดีซะ และปล่อยตัวเขาออกมา หมอไม่มีทางเลือกจึงไปรายงานกับคณะกรรมการว่ารอนเคลเป็นผู้มีสติดีที่สุดตั้งแต่เขาเป็นหมอมา การคุมขังเขาจะสิ้นเปลืองงบประมาณเปล่าๆ หมอได้แต่พึมพำกับตัวเองว่าหมดกันชื่อเสียงที่สั่งสมมา หลังจากตัดสินให้รอนรอดพ้นจากการจำคุกแล้ว หมอได้เดินมาคุยกับเรจจี้ว่ารอนเคลสติไม่ดีนะ และชอบใช้กำลัง เอายานี่เขาทานวันละสองครั้ง ไม่อย่างนั้นเป็นเรื่องแน่ เมื่อถึงวันเสาร์ ฟรานซิสแต่งตัวจัดเต็ม รอเรจจี้มารับ แต่แม่เธอก็บอกว่าเธอนั้นเหมือนโสเภณี ไม่ว่าผู้หญิงคนไหนที่เข้าหาเขา เป็นเหมือนโสเภณีทั้งหมด และแม่ฟรานซิสไม่ชอบพวกเขา เพราะเขาเป็นมาเฟีย แต่ฟรานซิสก็ไม่ฟัง เรจจี้พาฟรานซิสมาที่ผับ ซึ่งเป็นผับของเขา เธอตื่นเต้นมากเพราะเธอมาหลายครั้งแล้ว แต่เพิ่งรู้ว่านี่เป็นผับของเขา จู่ๆลูกน้องของเรดก็มาหาและบอกว่ามีเรื่องสำคัญ เขาจึงให้ฟรานซิสนั่งรอ พอเขามาอัลบี้ก็ได้บอกว่าแจ็คมีเรื่องจะคุยด้วย แจ็คสารภาพว่าเขาแอบยักยอกยาของเรจจี้ไปขายเอง หวังจะเอาเงินมาเอาใจเมีย เรจจี้ยังใจเย็นและบอกว่าให้เขาเอาเงินมาคืนให้ครบ และถามว่าจบเรื่องแล้วใช่ไหม เขาให้บุหรี่แจ็คจุดให้ด้วย จากนั้นก็ต่อยแจ็คเพื่อสั่งสอน บอกว่าคราวหน้าถ้าแกทำอีกแกตายแน่ หลังจากนั้นเขาจึงมาสวีทกับฟรานซิส ฟรานซิสถามเรจจี้ว่าเขาชอบเป็นมาเฟียหรอ เรจจี้บอกว่าเขาไม่ได้เป็นมาเฟีย เขาเป็นเจ้าของผับ เขาชอบเงิน ชอบให้มีคนนับถือ เขารู้ตัวเองดี วันต่อๆมาเรจจี้พาฟรานซิสมาหารอนที่รถบ้านกลางป่า รอนออกมาต้อนรับฟรานซิสอย่างอบอุ่น เรจจี้จึงเข้าไปเอาเบียร์ และบอกให้คนในรถบ้านออกไปเอาของให้ ฟรานซิสงงว่าทำไมรอนอยู่กับผู้ชาย รอนจึงเล่าให้ฟรานซิสฟังว่าเขาเป็นพวกรักร่วมเพศ และเป็นรุก รอนบอกว่าเราไม่ควรปิดบังตัวเอง มันทำให้เรามีปัญหาและไม่เป็นตัวของตัวเอง ฟรานซิสเข้าใจเขา รอนบอกอีกว่ารู้ไหม เขาและพี่ชายจะครองลอนดอน จากนั้นหนังตัดมาที่คู่อริของเคลคือแก๊งริชาร์ดสัน อยู่ที่ลอนดอนใต้ พวกนี้มีฉายาว่าแก๊งซาดิส โดยมีชาลีเป็นหัวหน้าแก๊ง พวกนี้กำลังทรมานคนจากฝั่งเหนือ ถามว่าแกทำงานให้ใคร แต่หมอนี่ก็ไม่ยอมตอบ จึงเริ่มช็อตไฟฟ้า วันรุ่งขึ้นขณะที่เรจจี้กำลังเดินอยู่ แก๊งริชาร์ดสันก็ได้ขี่รถมาชน เพื่อตักเตือนเรจจี้ว่าอย่ามาแหยมกับถิ่นพวกเขา แต่เรจจี้ก็ได้เอาคืน โดยเอารถพุ่งชนร้านที่ชาลีกำลังกินข้าวอยู่ ชาลีจึงทนไม่ไหวขอเจรจาเพื่อสงบศึก โดยส่งจอร์จคอร์เนลมาเพื่อเจรจา โดยจอร์จบอกว่าชาลีเชิญไปที่ถิ่นของเขาเพื่อเจรจา แต่รอนบอกว่าจะรู้ได้ไงว่าเราไม่โดนหักหลัง จอร์จบอกให้เคลเชื่อใจ แต่รอนไม่เชื่อใจคู่อริ จอร์จเริ่มโมโหและด่ารอนว่าอีตุ๊ดควาย ผมไม่ได้มีเจตนาจะบูลลี่เพศ แอล จี บี ที คิว แต่หนังพากย์อย่างนี้จริงๆครับ รอนจึงชักปืนขึ้นมา แต่เรจจี้ได้ห้ามไว้ และบอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวตามไป พอไปถึงพวกริชาร์ดสันได้ส่งลูกน้องมาเพื่อสั่งสอน รอนได้ชักปืนขึ้นมาบอกว่าฉันอยากดวลปืนนะเว้ย ไม่ใช่ต่อยกับพวกเสสวะแบบพวกแก เขาเริ่มพามและออกจากร้านไป พวกนั้นคิดว่ารอนสติไม่ดีและหนีเอาตัวรอดไปแล้ว จึงคิดจะรุมเรจจี้ แต่เรจจี้ก็ได้ฝากข้อความไว้ว่าให้หัวหน้าแก๊งพวกแกไปตายซะ และบอกว่าจะไม่ว่ากันนะ ถ้าฉันจะตอบโต้ เขารู้อยู่แล้วจึงพกสนับมือมา ทันใดนั้นรอนแอบย่องมาด้านหลังและใช้ค้อนฟาดเปิดงาน แม้คู่อริจะมีเป็นสิบแต่พี่น้องเคลฝีมือเหนือกว่ามาก จึงกระทืบพวกนั้นได้อย่างง่ายดาย ในระหว่างที่ชาลีกำลังดูบอลอยู่นั้น ก็ได้มีตำรวจเข้ามาจับกุมเขาข้อหาโกง ฉ้อฉลและทำร้ายร่างกาย ทำให้ต้องติดคุก ยี่สิบห้า ปี นั่นทำให้รอนรอนถูกสองพี่น้องเคลเข้าไปคุมโดยปริยาย ตัดมาที่ชายคนนี้มีชื่อว่าเลสลี่เพนเป็นนายหน้าและผู้จัดการให้สองพี่น้องเคลเขาเรียกเจ้าของผับคนนี้เข้ามาและบังคับให้เขาขายให้พี่น้องเคล เพนขู่ว่าถ้าไม่ยอมขายอาจจะต้องใช้วิธีที่สันติน้อยลง ด้วยอำนาจของเคลทำให้เขาฝืนใจขายจนได้ เลจจี้ชอบเพนเพราะเขาทำให้ธุรกิจของครอบครัวเติบโตแต่รอนไม่ไว้ใจเขาเพราะเขามีเล่ห์เหลี่ยม เพนเล่าให้ฟังว่าขั้วอำนาจมาเฟียจากอเมริกาชื่อว่าแลงลี่สนใจที่จะเข้ามามีบทบาทในลอนดอนโดยจะจ่ายเงินให้มาเฟียท้องถิ่นและเริ่มมีอำนาจขึ้นเรื่อยๆแต่รอนก็ขัดว่าเขาไม่สนเขาจะแสดงให้พวกมันหวาดกลัวเอง เมื่อบรูโน่นายหน้าจากอเมริกามาถึง เขาจึงเริ่มตกลงธุรกิจกันฝั่งอเมริกาสนใจมาทำธุรกิจผับและคาสิโน แต่นั่นเป็นธุรกิจสีขาวบังหน้าธุรกิจสีเทาและเสนอเงินให้สองพี่น้อง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้สองพี่น้องคอยคุ้มครองธุรกิจของพวกเขาแต่ก็โดนเลจจี้เสนอเป็นหุ้นส่วนกันมากกว่าโดยจะแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ โดยจะไม่ยอมเป็นลูกน้องเพราะนี่มันถิ่นเขาบรูโน่เข้าใจและยอมตกลงทำธุรกิจด้วยกันความสัมพันธ์ของฟรานซิสและเลจจี้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แต่แม่ฟรานซิสก็ไม่ยอมรับในตัวของเลจจี้ ธุรกิจของเคลก็เติบโตมากเช่นกันพวกเขาเริ่มขยายผับบาร์ไปในแดนใต้มากขึ้นและพวกเขาต่างมีชื่อเสียงมากแต่แล้ววันหนึ่งก็มีหมายจับมาหาเลจจี้ ทำให้เขาต้องจำคุกหกเดือนเขาจึงเลือกจะเดินทางไปเพื่อมอบตัวแต่โดยดี เหตุการณ์นั้นทำให้ฟรานซิสเสียใจเป็นครั้งแรก เมื่อเข้าคุกผู้คุมเริ่มซ้อมเลจจี้บอกว่าในนี้แกมันก็แค่เศษสวะ เลจจี้ใช้เล่ห์เหลี่ยมขอวอนผู้คุมและแอบฉกกุญแจมือมาและขอให้ผู้คุมนั้นเอาน้ำให้เขากินหน่อย เมื่อเอาน้ำมาให้เลจจี้ลุกขึ้นและล็อกผู้คุมไว้กับกรงและเริ่มซ้อมผู้คุมคืน ฝั่งรอนเริ่มทะเลาะกับเพน เพราะเขานั้นอยากเอาเงิน ห้าหมื่น ปอนด์ไปเปิดบริษัทเพื่อเด็กๆในไนจีเรีย แน่นอนว่าเพนนั้นไม่ยอมเพราะนั่นเป็นเงินของบ่อนแต่เพนก็ต้องให้รอนไปอย่างไม่มีทางเลือก เพราะระหว่างที่เลจจี้ไม่อยู่รอนถือว่าเป็นหัวหน้าของเขา วันถัดมาฟรานซิสได้มาเยี่ยมเรจจี้เธอถามว่าใครเป็นคนทำคุณพวกนักโทษหรอ แต่เรจจี้บอกว่าพวกนั้นไม่กล้าหรอกแล้วบอกให้เธอดูผู้คุมที่โดนเขาอัด บอกให้เธอไม่ต้องเป็นห่วงเขาดูแลตัวเองได้ฟรานซิสทุกข์ใจบอกว่าเธอไม่ได้ต้องการชีวิตแบบนี้ ไม่ชอบให้เรจจี้เป็นมาเฟีย อยากให้เขาทำอาชีพสุจริต และเธอรักเขา ตัดมาที่รอนรอนในตอนนี้เขาป่วนผับตัวเองขึ้นไปขัดนักดนตรีที่กำลังเล่นพูดกวนใจแขกที่มาผับบอกว่าพวกแกมันก็แค่ไฮโซจอมปลอมเอาแต่อวดรวย และวันที่เรจจี้ออกจากคุกก็มาถึง เขาแต่งตัวเนียบและนำดอกไม้ไปให้ฟรานซิสที่บ้าน แต่แม่ฟรานซิสไม่ให้เข้าไปแน่ เขาจึงปีนตามท่อเอาดอกไม้ขึ้นไปให้ จากนั้นเขาก็ขอเธอแต่งงาน แต่ฟรานซิสบอกว่ามีข้อแม้สองข้อ คือมีอิสระและทำงานสุจริต เรจจี้บอกว่าเขาสัญญาด้วยเกียรติของเขา ฟรานซิสจึงตอบตกลง และในวันเดียวกัน รอนที่ทำให้ผับเปลี่ยนแปลงไปเป็นเหมือนโรงละคร แสดงโชว์แปลกๆ ที่ลูกน้องได้แต่ปวดหัวกับการกระทำของเขา และทันใดนั้นเรจจี้กับฟรานซิสก็เข้ามา เห็นผับของเขาเปลี่ยนไป เมื่อเข้าไปคุยกับเพนทำให้รู้ว่ารอนไม่ให้เพนจ่ายภาษีของผับ แถมยังเอาเงินผับไปใช้ ทำให้เขาโมโหมากขึ้นไปอีก และทั้งคู่เริ่มทะเลาะกัน ฟรานซิสขอให้เรจจี้หยุด แต่รอนดันไปพาดพิงเรจจี้ว่า ในหัวเธอมันไม่มีอะไรเลย นอกจากไอ้จูของพี่ฉัน คำพูดนั้นทำให้เรจจี้อดกลั้นไม่ไหว เริ่มใช้กำลังกับรอน ทั้งคู่เริ่มแลกหมัดกัน รอนหยิบขวดจะฟาดใส่พี่ แต่พี่บอกว่า เฮ้ยเฮ้ยอย่าใช้ขวดนะเว้ย รอนไม่ใช้ขวด แต่ดันบีบไข่ของพี่อย่างแรง ทำให้โดนหมัดเต็มๆสองหมัด รอนโซเซไปกงเหล้า และหยิบขวดปาใส่พี่ที่กำลังเจ็บไข่ สุดท้ายพี่ได้เอาสูทคลุมหัวรอน และฟาดเขาด้วยขวด จนเขาต้องนอนแผ่ไปกับพื้น ฟรานซิสทนดูไม่ไหวจึงเดินออกไป รอนเริ่มอ่อนไหว ดึงพี่ชายเข้ามากอด บอกว่านี่มันไม่ใช่ฉัน นี่มันไม่ใช่เรา เขาขอโทษพี่ชายและบอกว่าไปตามฟรานซิสเถอะ อย่าปล่อยให้เธอหลุดมือไป เรจจี้ตามมาง้อฟรานซิสขอโทษแทนรอน ที่เขาเป็นแบบนั้นเพราะเขาไม่ได้กินยา อยากให้มาเริ่มต้นกันใหม่ ฟรานซิสจึงให้อภัยเขา ตัดมาที่รอน เขามาหาขุนนางเพื่อชวนทำธุรกิจที่ไนจีเรีย แต่เขาก็ปฏิเสธเพราะมันไกลเกินไป จึงยากที่จะควบคุม แต่ถึงแม้เขาจะปฏิเสธ เขาก็ยังแวะเวียนมาที่ซ่องเกย์ของรอนตามคำเชิญ ยังมีสมาชิกวุฒิสภาอีกด้วย ตำรวจได้นำภาพถ่ายในซ่องนั้นมาให้นายกดู นายกเห็นสมาชิกพรรคตัวเองอยู่ในนั้นด้วย พวกเขากำลังจะเลือกตั้งใหม่ และกลัวว่าถ้าเรื่องนี้แดงขึ้นมา จะทำให้พรรคไม่ชนะการเลือกตั้ง จึงต้องทำเป็นเมินเฉยต่อสิ่งผิดกฎหมายของพี่น้องเคลไปก่อน เรจจี้ยังคงข่มขู่ผับอื่นให้ขายให้เขา รอนกลัวว่าเรจจี้จะทิ้งเขาไป จึงส่งลูกน้องตัวเองมาพังสัญญาผับใหม่ ทำให้พนักงานผับโทรแจ้งตำรวจ และพี่น้องเคลถูกดำเนินคดีข้อหาขู่กรรโชก แต่ด้วยเส้นสายของพวกเขาที่มีข้อมูลของพวกขุนนางและสมาชิกวุฒิสภาเป็นประกัน ทำให้พวกเขาชนะคดีจากการขึ้นศาล และสองพี่น้องมาเฟียกลายเป็นที่ยำเกรงเป็นอย่างมาก แม้แต่รัฐบาลยังไม่กล้ายุ่ง แต่ตำรวจริปเปอร์ที่คอยสืบในตอนแรก เขายังคงไม่ลดละ คอยตามดูพวกเขาอย่างใกล้ชิด และในที่สุดเขาก็พลาด เมื่อเขาตามเข้าไปดูในผับ เขาโดนเลจจี้และรอนมาประกบถ่ายรูปโดยไม่ได้ตั้งใจ รูปนั้นไปถึงหัวหน้าของริปเปอร์ หัวหน้าคิดว่าริปเปอร์จะเป็นพวกของเคลย์จึงสั่งหยุดทำคดีของเคลย์เดี๋ยวนี้ และแล้ววันแต่งงานของเรจจี้กับฟรานซิสก็มาถึง แม่ของฟรานซิสผู้ไม่ยอมรับในตัวของเรจจี้มาโดยตลอด เธอใส่ชุดดำมางานแต่งเพื่อแสดงความคัดค้าน ถึงแม้ฟรานซิสและเรจจี้จะไม่พอใจ แต่งานแต่งก็ได้ดำเนินต่อไป เมื่อกล่าวคำปฏิญาณตนเสร็จ แขกเริ่มร้องเพลง แต่ก็มีแม่ของฟรานซิสคนเดียวที่ไม่ร้อง รอนเห็นจึงเข้ามาชี้หน้าสั่งให้เธอร้อง แต่เธอยังคงเมินเฉย หลังแต่งงานคำสัญญาของเรจจี้ที่ว่าจะทำธุรกิจถูกกฎหมาย มีอายุแค่สองสัปดาห์ เขายังคงทำธุรกิจสีเทาต่อไป ฟรานซิสและเรจจี้ย้ายมาอยู่ข้างล่างบาร์ของรอน เสียงปาร์ตี้ของรอนทำให้เธอนอนไม่หลับ แถมเรตตี้ติดงานกลับบ้านก็ดึกและไม่ตรงเวลา ชีวิตฟรานซิสเริ่มโศกเศร้าขึ้นเรื่อยๆ เพราะเธอทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็น ทำให้แม่ของเรดไม่ถูกใจเธอ นินทาเธอ อีกทั้งเธอนอนไม่หลับ จึงได้เริ่มกินยาเพื่อช่วยทำให้อาการดีขึ้น วันหนึ่งเรดได้ซื้อสปีดไฟร์คันสีแดงมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเธอ เธอดีใจมาก เธอขอให้เขาช่วยสอนขับ แต่เขากลับบอกไม่ว่าง ขอเป็นพรุ่งนี้นะ เขามีงานที่ต้องทำ ซึ่งเขาได้มาคุยเรื่องการขยายธุรกิจ เพนเสนอการทำธุรกิจที่ทำให้พวกเขาสบายมากขึ้น ปัญหาน้อยลง เลจจี้และคนอื่นๆเห็นด้วย แต่รอนนั้นบอกว่าเขาชอบให้มันมีปัญหามากกว่า เพราะจะได้มีเรื่อง เพนก็บอกว่าไม่เอาหน่าเราโตๆกันแล้ว ธุรกิจนายนายทำให้มันดีได้กว่านี้ แต่รอนก็ปาแก้วใส่หัวเพนและไล่เขาไป เรจจี้บอกว่ารอนทำเกินไปแล้วนะ ซึ่งรอนบอกว่าเขาไม่ไว้ใจเพน เขารู้เรื่องนี้มากเกินไป เรจจี้ก็บอกว่าคนใกล้ตัวเราใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้น อัลบี้หรือคนอื่นๆก็รู้ แล้วทำไมนายไม่ฆ่าเขาล่ะ ไม่ฆ่าเราทุกคนเลยล่ะ นายมันบ้าไปแล้ว ไปกินยาซะ หลังจากนั้นบรูโน่ นายหน้าจากอเมริกาเรียกเรจจี้มาพบ เพื่อบอกว่ารอนเป็นอุปสรรคกับธุรกิจของเราเกินไป เขาอยากให้เรจจี้จัดการกับรอน แต่เรจจี้ก็ปฏิเสธ บอกว่ารอนคือน้องชายของเขา ซึ่งบรูโน่ก็เข้าใจและบอกว่าตามใจ ในระหว่างที่หัวหน้าแก๊งริชาร์ดสันไม่อยู่ คนของริชาร์ดสัน จอร์จคอร์เนลเข้ามาข่มขู่เอาค่าคุ้มครองไปจากเคล ทำให้คนที่ถูกข่มขู่มาหารอน เพื่อให้รอนช่วย รอนจึงบอกว่า ถ้านายให้เงินเขา สองพัน ปอนด์ เขาจะไปฆ่าจอร์จให้เอง แรกๆเขาก็ไม่อยากให้รอนไปฆ่า แต่สุดท้ายก็ยอม รอนบุกเข้าไปถึงในบาร์คนเดียว และยิงจอร์จเข้าที่กลางหัว จากนั้นกลับบ้านมาหาแม่ และจี้ตามมาที่บ้าน เพื่อที่จะตามเก็บกวาดสิ่งที่น้องทำ เขาขอปืน เสื้อผ้าเปื้อนเลือด เพื่อไปทำลายหลักฐาน จากนั้นให้อัลบี้ไปตามหาพยานที่อยู่ในบาร์ เพื่อให้พวกเขาแก้คำให้การ เมื่ออัลบี้ออกไป แม่ที่ไม่รู้เรื่องที่รอนทำได้บอกเรจจี้ว่าไม่ว่ารอนจะทำอะไรยังไงเขาก็คือน้องแกนะ ซึ่งเรจจี้เข้าใจจึงวางขวดยาไว้ให้น้องบอกให้เขาอย่าลืมกินล่ะ และจึงขอตัวไปจัดการเรื่องของน้อง ริปเปอร์ไม่อาจเพิกเฉยต่อคดีฆ่าคนตายเขาจึงกลับมาสืบสวนคดีอีกครั้งในตอนนั้นเรจจี้รู้ว่าหนึ่งในพยานคนเดียวที่ยังไม่กลับคำให้การเป็นบาร์เทนดี้ซึ่งเรจจี้รู้จัก เรจจี้จึงพาฟรานซิสไปหาเธอฟรานซิสเถียงกับเรดว่าให้บาร์เทนดี้บอกความจริงเรื่องรอนไปซะแต่เรดไม่สามารถให้น้องตัวเองถูกจับได้ จึงไม่ยอมที่ฟรานซิสบอกและเข้าไปหาบาร์เทนดี้ ในวันชี้ตัวผู้ต้องหาเธอกลัวจนตัวสั่นและบอกว่าไม่มีคนร้ายอยู่ในนี้ ริปเปอร์บอกว่าเธอแน่ใจแล้วหรอ เธอก็ยังยืนยันและเธอก็รีบออกไป รอนรอดพ้นข้อกล่าวหาทั้งบ้านฉลองที่รอนรอดคดี มีเพียงฟรานซิสที่ไม่ยินดีและถามว่าเรดบอกอะไรบาร์เทนดี้เขาบอกว่าคุณน่าจะเป็นห่วงลูกๆของคุณบ้างฟรานซิสรับไม่ได้และเดินหนีไปแต่เรดก็ไม่สนเมื่อฟรานซิสกลับบ้านมาฝนดันตกทำให้รถเปิดประทุนถูกฝนสาดเธอจึงพยายามปิดประทุน เรดมาหาเธอเธอขอให้เขาช่วยแต่เรดไม่ช่วยและบอกว่าดูสารรูปเธอสิดูไม่ได้เลยฟรานซิสตบหน้าเขาและเดินเข้าบ้าน ในตอนที่เธอเปลี่ยนชุดเขาเข้ามาทำร้ายร่างกายของเธอ ทำให้เธอขอเลิกกับเขา วันรุ่งขึ้นเธอเก็บกระเป๋าเพื่อไปจากเขารอนมาเห็นพอดีจึงช่วยถือกระเป๋าให้และบอกว่าการที่เรดทำแบบนี้มันเกินไป ก่อนที่ฟรานซิสจะไปรอนได้บอกว่าเขาชอบเธอนะชอบเธอจริงๆเธอเหมือนคนที่มองเห็นอนาคต จากนั้นก็ได้บอกลาเธอ เวลาผ่านไปเรดได้มาตามง้อฟรานซิสที่ห้องของแฟรงค์ฟรานซิสยอมออกมาคุยด้วยเขาพยายามง้อเธอบอกว่า เขาอยากทำให้มันดีกว่านี้ขอร้องล่ะไปเที่ยวกับเขานะที่ไหนก็ได้เธอใจอ่อนและบอกว่า งั้นที่อีบิซ่าเขาตกลงถึงแม้จะไม่รู้ว่าอีบิซ่าคืออะไรคือที่ไหน จากนั้นเธอได้กลับเข้าไปในห้องและกินยาฆ่าตัวตาย เรจจี้เสียใจมากเขากินเหล้าจนหมดสติ ในงานศพของเธอเขาได้สวมแหวนแต่งงานคืนให้กับเธอ แต่ก็รู้ว่าเธอไม่ตื่นขึ้นมาแล้ว หลังงานศพเขาได้เอาดอกไม้มาวางหน้าหลุมศพของเธอทุกวัน แต่แม่ของฟรานซิสก็ได้บอกว่าแกฆ่าลูกฉันไอ้สารเลวดอกไม้ที่แกวางชุบชีวิตของเธอไม่ได้หรอกในระหว่างนั้นรอนได้เรียกแจ็คมาหา รู้ว่าเขาขัดสนต้องการเงิน จึงจ้างเขา หนึ่งพัน ปอนด์เพื่อไปฆ่าเพนแจ็คตกลงเมื่อไปถึงบ้านเพน เขาเรียกเพนออกมาแล้วชักปืนขึ้นแต่เพนขัดขืนทำให้ยิงโดนแค่ตรงต้นขา แจ็คทำปืนหล่นและรีบวิ่งหนีไปเขาทำงานล้มเหลวทำให้ริปเปอร์ไปหาเพนที่โรงพยาบาลเพื่อให้เขาบอกข้อมูลของตระกูลเคล และเพนเขายอมบอกทุกอย่าง ในงานปาร์ตี้ของรอน ตอนนี้รอนยังไม่รู้ว่าแจ็คทำพลาด เรจจี้ได้เข้ามารอแจ็ค เมื่อแจ็คมาถึง เขาเข้าไปด่าแจ็ค บอกว่าแกทำทุกอย่างพัง แต่แจ็คตีมึนบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไร และบอกว่าไม่ใช่ความผิดของเขาที่ฟรานซิสฆ่าตัวตาย เมื่อได้ยินอย่างนั้นเรจจี้สติแตก บอกว่าแน่จริงแกพูดชื่อนั้นอีกทีสิ แจ็คย้ำคำพูดว่าฟรานซิส เรจจี้ยิงทันที แต่ปืนดันขัดลำกล้อง แจ็คจึงรีบวิ่งหนี แต่เรดคว้ามีดและแทงแจ็คจนพรุน รอนเข้ามาถามว่าแกทำแบบนั้นทำไม เรดกระซิบบอกว่าเพราะฉันฆ่าแกไม่ได้ ถึงแม้อยากจะฆ่าแค่ไหนก็ตาม และได้เดินออกไป อัลบี้ถามว่าแกเสียสติไปแล้วหรอ แต่เรดก็ต่อยอัลบี้จนหมอบ จากนั้นเขาก็เดินไปอย่างไร้จุดหมาย ในท้ายที่สุดของหนัง สุดท้ายเรจจี้และรอนก็ถูกจับ เรจจี้ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำก่อนครบกำหนด แปด สัปดาห์ และเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง วันที่ หนึ่ง ตุลาปี สองพัน ส่วนรอนถูกข้อหาฆ่าจอร์จคอร์เนล และได้ถูกส่งเข้าโรงพยาบาลบ้า จนเสียชีวิตจากโรคหัวใจ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เป็นอันปิดฉากสองพี่น้องเคล ผู้เคยยิ่งใหญ่และครองลอนดอน